สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม KOF Survival City นะ แบบว่าการตัวรอดของ KOF ในเมืองนะ เมืองซอมบี้ ผมเล่นแล้วอ่ะผมเล่นมาก็พอสมควรนะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ ไม่รู้นะผมมองว่ามันแปลกๆอ่ะมันทำเหม่งมันไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ มา นี่ผมปลดล็อกอันนี้สามตัวละครแล้วนะเพราะว่าทีมหนึ่งมันต้องใช้3ตัวละครนะ นี่ผมก็มีเคกุลาแล้วก็ไอ แม็กซิม่านะ ครับลืมชื่อ ก็มีเหมือนปกติแหละสุ่ม ถ้าว่าสุ่มซ้ำได้ก็เอาเวกนู่นนี่นั่นนะผมก็ได้เลเวล9แล้วจะอัพไม่ได้ ไม่พออันนี้ก็ต้องไปสู้ตีด่านแล้วนะ ก็มีระบบเนี่ย ร้านค้านะเนี่ย อัปเกรดก็ อัปเกรดดูเกรดฟรีแล้วเลเวล2มา ก็มีซื้อของนะ กดหน่อยก็ได้ ขนมปังปุ๊บเนี่ยมีของพวกนี้ลงให้ซื้อนะ reset ฟรีได้2ครั้งไอ้พอดีทองผมไม่พอไง มันต้องได้จากการทำ mission ไหมก็เหมือนปกตินะมี mission เนี่ยเคลียร์ด่านนู่นนี่ ฮะ เห็นไหมไปเปิด คือถ้าหากว่าเป็นเกมสำหรับเด็กๆอะเล่นได้นะโอเคแต่ผมมันผู้ใหญ่ได้ไหมติดออกแก่ได้ด้วย <laughs> ก็มองว่ามันเป็นเกมสำหรับเด็กไปนิดนึงนะเนี่ยเก็บ เดี๋ยว mission ก่อน mission รายวันนะพวกเนี้ย ก็เก็บไปซื้อของทำ mission รายวันนะ อันนี้ไม่ยากหรอก มันเป็นภาษาอังกฤษนะไม่มีภาษาไทยถ้าใครจะเล่นก็ต้องอินเตอร์หน่อยว่างั้น มีรูปแบบกระปุงกระเป๋านะ มีรูปแบบกระปุงกระเป๋านะก็ใช้ตุงใช้ทองอะไรนะสามารถปาไปซื้อของได้ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็ระบบสุ่มนะเดี๋ยวมันมีบอสพวกนี้ ค่า FP นะเนี่ยได้มา500แล้วก็ระบบสุ่มนะอันเนี้ย เกมกาชาทุกเกมต้องมีนะโดยเฉพาะเกมเว็บเอาสไตล์เนี่ยมันโคตรเกลือเลย ก็มี2แบบนะให้เลือกเล่นก็ summon จะมีบอกไว้นะประมาณเนี้ย rate อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เข้าไปดูได้ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบธรรมดาดูสัก 2-3 ครั้งนะ สุ่มธรรมดาแบบตู้เกมเลยอะสุ่มตู้เกม สุ่มไม่ได้ว่ะยังไม่ถึงเวลาเลย ได้ทีละครั้ง อ๋อมันสุ่มมาทีละครั้งนะ อะไร เป็นสล็อตด้วย โอ้ยโคตรเกรียน ได้อะไรมาบ้าง โอ้โหได้เกซ้ำ โอ้ยต้องมาอย่างนี้อีกเลยเนี่ย อันนี้ดูทีละครั้ง ไม่สุ่ม70 ครั้งไม่ได้เหรอ ยังไง โอ้โหมันต้องมาลุ้นแบบของอีก ยังไง นี่ EXP มา โอ้โหโคตรอ่ะ มันต้องสุ่มทีละอันทีละอันน่ะเนี่ย แม่เจ้า อ๋อเสียไปร้อยไม่มี มาสุ่มหมดเลย ผมอยากได้เคียวริโอริอ่ะพวกเนี้ยมีเค3ดาวด้วยเมื่อกี้ อย่างวะ ยังไง โอ้โหโคตรเกลือ พอรู้แนวแล้วพอรู้แนว เดี๋ยวผมก็มาสุ่มใหม่แล้วกันผมรู้ว่าสุ่มที่อันแล้วเดี๋ยวก็มาสุ่มใหม่ โอ้ยมีเกมสล็อต เชี่ยอะไรอ่ะ อะไรยังไง ก็ต้องมาลุ้นกับไอ้นี่ด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้ของมัน โอ้ ไม่ work ไม่ work ไม่ work อัปเกรดก่อน ยังไม่พออีก ดูกระเป๋าดิ นี่ไง โอเค พอสับเค เก็บก่อน มันอัพนี่ไง มันบอกให้อัพดาวได้แล้ว นี่ไงบอกให้อัพดาวได้แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเลเวลผมยังไม่ถึงนะก็เลยว่าอัพดาวไม่ได้ อัพดาวก็เปิด skill นะประมาณเนี้ย มาเดี๋ยวผมพาไปลุยด่านสักหน่อย เปิดได้ยังเอานี้ออกก่อน ต้องมานั่งคุยถังขยะอีก โอเคก็ไป เนี่ยก็เปิด map ใหม่ให้ธรรมดาธรรมดานะง่ายๆได้ power มา แล้วไงต่อ ต้องเปิดตัวละครใส่เข้าไป Attack
Ready, go!
มันยังไงอ่ะมัน <laughs> ว่าตะลุมบอลไงก็ไม่รู้ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่ค่อย work อ่ะไม่ค่อยผ่านอ่ะ ดูแม็กซิม่าติด bug วิ่งอยู่เลย ถ้าเด็กๆเล่นได้นะพวกไงพวกผมก็แค่ซีเรียสนะ เดี๋ยวพาไปดูนี่หน่อยที่ว่ามันไม่ลุยด่านอ่ะ แท็กเนี่ย แบบว่าเล่นแบบเดินเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็ง่ายๆนะมันมีแบบว่าค่าพลังอ่ะของเราอ่ะ เนี่ยใส่ไป เขากำหนดอยู่ที่ 82,000 นะผมมี 98,000 ไง ก็ตีให้ตีได้อยู่สบายๆมันยิ้มเลยไหม แม็กซิม่าไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเลเวลยังน้อยอยู่ <laughs> แต่เมืองจริงแหละแต่ว่ายังไงอ่ะการทำรูปแบบตัวละครก็ยึดนะยึดของ ต้น ลายเส้นของตัวเดิมนะ อาจจะมาปรับปรุงแบบเปลี่ยนนิดหน่อยนะมันคือมาจับกระทืบ ก็ได้อยู่หรอกถ้าไม่ตายใช้หน่อย โอเคถ้าไม่ตายเอาใช้ไป เอา ตายซะก่อนใช้ซะก่อน ก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายก็สู้ตีด่านไปเรื่อยๆนะ เอาค่าพลังเราสูงเรื่อยๆอ่ะพูดง่ายๆ นะแม็กซิม่าหน่อยมันน้อยใจแล้ว <laughs> ตัวละครก็ไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยเอาว่าผมรู้จักก็เกือบหมดนั่นแหละก็รู้อยู่ผมรู้จักนะอิโอริเทอรี่เคียว อาเทนา แล้วก็คิมไมพวกเนี้ย โรเบิร์ตกาเซียเนี่ย เยอะแยะก็ มาเล่นได้นะแต่ผมว่าไม่ค่อยปังอ่ะ มันไม่เหมือนกับลายเส้นกับที่เราพาไปต่อสู้แบบ 2D เหมือนคราวก่อนอ่ะเนี่ยมีต่อยผู้หญิงด้วย ตัวต่อยซอมบี้วะคุมได้ปะ ต่อยซอมบี้เป็นผู้หญิงนะแม่งโคตรแมนเลย มีระบบทรงระบบสร้างนะเนี่ยสร้างไป สร้างค้อนเข้าไป ก็ city นะบอกได้ว่าเมือง ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมถ้าใครอยากผมทำต่อก็บอกนะเผื่อผมจะไม่ลบซะก่อนในประมาณเนี้ย <laughs> พี่ว่ามันจะลบซะก่อนไหมด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผมเบื่อผม อาจจะลบก็ได้ เพราะว่าถ้าหากว่าเทียบกับเกมที่ผมเล่นอยู่ไอ้ Doomsday Last Survival อ่ะ มันออกแนวซอมบี้มากกว่าแบบว่า ถ้าว่าเทียบกับเกมอีกเกมที่ผมเล่นอยู่อ่ะ Doomsday Last Survival อ่ะมันออกเป็นแนวซอมบี้แนวแบบดิบๆมากกว่า แบบน่าเล่นมากกว่าแรงนึงดึงดูดดีกว่ากับ KOF มาทำแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยปังนะ ผมคอมเมนต์แค่นี้ครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมเก็บไอเดีย <laughs> ไอเดียนี้ได้มากกว่านี้ผมจะ มาจัดการนะมาสุ่มเล่นๆดูว่ามันจะได้ตัวบ้างไหมเพราะมันมีแบบสล็อตด้วยตัว โอ้ บ้าบอ ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย